สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่รายการ MD Report ประจำวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ กับผมนายกันติชินสำราญนิติกรปฏิบัติการสำนักกฎหมายกรมเจ้าท่าครับ
ส่วนดิฉันนะคะ นางสาวศิการแก่นจันทร์นิติกรปฏิบัติการสำนักกฎหมายกรมเจ้าท่าค่ะ
ครับ โดยพวกเรานะครับได้รับมอบหมายให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ
ค่ะคุณกันติข่าวแรกนะคะจะเป็นการกู้เรือพัฒภัณฑ์จากเหตุเกยตื้นบริเวณชายหาดแหลมสนอ่อนจังหวัดสงขลาค่ะจากนโยบายรัฐบาลนะคะและรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมดร.อธิรัฐรัตนเศรษฐ์นะคะได้มอบหมายให้กรมเจ้าท่าตรวจตาคุมเข้มดูแลด้านความปลอดภัยทางน้ำทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคค่ะโดยนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่านะคะได้มอบหมายให้นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปลอดภัยสั่งการให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 4 สงขลา ควบคุมตรวจสอบการกู้เรือพัฒภัณฑ์จากเหตุเกยตื้นบริเวณหาดแหลมสนอ่อนจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2565 โดยเรือพัฒภัณฑ์นะคะเป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ประสบเหตุจากคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยที่มีกำลังแรงได้ซัดเรือเข้ามาเกยตื้นชายหาดแหลมสนอ่อนจังหวัดสงขลาซึ่งเรือลำดังกล่าวนะคะเป็นเรือเปล่าไม่มีสินค้าอยู่บนระวางของเรือค่ะ โดยปัจจุบันนะคะผลการดำเนินการกู้เรือพัฒภัณฑ์ที่เกยตื้นบริเวณหาดแหลมสนอ่อนจังหวัดสงขลานะคะบริษัทเจ้าของเรือได้ว่าจ้างทีมกู้เรือเข้ามาดำเนินการดูดทรายเพื่อทำร่องน้ำเข้าไปหาตัวเรือที่เกยตื้นชายหาดเพื่อเป็นร่องน้ำสำหรับการนำเรือออกก่อนลากเรือออกสู่น้ำลึกและทิ้งสมอในจุดที่ปลอดภัยต่อไปค่ะ สำหรับร่องน้ำที่ขุดเพื่อนำเรือออกนะคะจะเร่งทำการปรับพื้นทรายให้กลับสู่สภาพเดิมทันทีซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ทั้งนี้นะคะแผนการกู้เรือดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพสิ่งแวดล้อมโดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 4 และสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสงขลานะคะจะจัดเจ้าหน้าที่เพื่อควบคุมการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จต่อไปค่ะข่าวต่อไปเป็นเรื่องอะไรคะคุณกันติ
ข่าวต่อไปนะครับเป็นเรื่องกรมเจ้าท่าเร่งขุดลอกเพื่อดูแลประชาชนตามนโยบายคมนาคมนะครับ ตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ดร.อธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ได้มอบหมายให้กรมเจ้าท่านะครับดำเนินการขุดลอกและพัฒนาบำรุงรักษาร่องน้ำทางเรือเดิน เพื่อความสะดวกและปลอดภัย เพิ่มประสิทธิภาพในการเดินเรือ การระบายน้ำ การอุปโภคบริโภค และเพิ่มพื้นที่รับน้ำเพื่อใช้ในภาคการเกษตรนะครับ โดยนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์นะครับรักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่าได้มอบหมายให้นายวิเชียร เปรมานุกรรักษ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปฏิบัติการควบคุมกำกับสำนักพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำให้เป็นไปตามนโยบายและแผนงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยมีความคืบหน้าของผลการดำเนินงานดังนี้นะครับ สำหรับสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 7 จังหวัดเชียงรายนะครับได้มีการดำเนินการขุดลอกรวมทั้งปรับแต่งตลิ่งเป็นระยะทางแล้วเสร็จสะสม 900 เมตรนะครับโดยมีประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการขุดลอกประมาณ 500 ครัวเรือนพื้นที่ทางการเกษตรประมาณ 20,800 ไร่ครับ ต่อไปนะครับสำหรับสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 8 จังหวัดนครราชสีมาได้มีการขุดลอกเพื่อเพิ่มความกว้างของร่องน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บน้ำรวมทั้งแก้ไขปัญหากระแสน้ำกัดเซาะตลิ่งนะครับ โดยการแก้ไขปัญหานี้นะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งเนื่องจากว่าลำน้ำตื้นเขินจากการสะสมของตะกอนดินโดยปัจจุบันนะครับได้มีการขุดลอกเป็นระยะทางทั้งสิ้นรวม 2,580 เมตร สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับมีประชากรรวมประมาณ 75 ครัวเรือนและมีประชาชนประมาณ 336 คนมีพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 2,500 ไร่ที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการขุดลอกในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่กรมเจ้าท่าให้ความสำคัญในการดูแลประชาชนนะครับเพราะว่าเจ้าท่าคือผู้ดูแลรักษาแม่น้ำภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดก็คือกรมเจ้าท่าเพื่อประชาชนนะครับ สำหรับข่าวต่อไปเชิญคุณสิการเลยครับ
มาต่อที่ข่าวต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องการเร่งขจัดคราบน้ำมันกรณีเรือ MSC Alexa นะคะ ปั๊มน้ำอับเฉาเรือที่ผสมน้ำมันออกมา 2,000 ลิตรค่ะ โดยนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่านะคะ ได้มอบหมายให้นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปลอดภัย สั่งการให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีเร่งขจัดคราบน้ำมันให้เสร็จโดยเร็ว เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด รวมถึงห้ามปล่อยเรือออกจากท่าเด็ดขาดตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ดร.อธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ค่ะ ซึ่งในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีได้รายงานความคืบหน้ากรณีเรือ MSC Alexa ทำน้ำมันรั่วไหลลงทะเล 2,000 ลิตร ว่าในขณะนี้นะคะ ได้ดำเนินการขจัดคราบน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ยังคงเหลือฟิล์มน้ำมันบางๆเล็กน้อย โดยผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีนะคะ และผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมการจราจรและความปลอดภัยทางทะเล ได้ประชุมร่วมกับตัวแทนเรือและประกันภัยค่ะ เพื่อสรุปผลเรื่องการชดใช้ค่าเสียหาย พร้อมเก็บรายละเอียดการทำความสะอาดเพิ่มเติม และในวันนี้นะคะ สถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังได้เรียกนายเรือรับทราบข้อกล่าวหา คาดว่าจะมีการฟ้องกรณีดังกล่าวต่อไปค่ะ พร้อมนี้นะคะ กรมเจ้าท่าจะควบคุมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเก็บความเรียบร้อยในการขจัดคราบน้ำมันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เรือในพื้นที่ใกล้เคียงสามารถดำเนินการด้านสินค้าและออกเรือได้ตามปกติค่ะ รวมถึงทำความสะอาดข้างเรือและเฟนเดอร์ท่าเรือให้พื้นที่เกิดเหตุกลับเข้าสู่สภาพปกติต่อไปค่ะ
ครับข่าวต่อมานะครับกองกำกับการพาณิชย์นาวีจัดประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพิจารณาอนุญาตการต่ออายุและการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตประกอบกิจการท่าเรือเดินทะเลครั้งที่ 3 ประจำปีพ.ศ. 2566 นะครับ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงษ์รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่าเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพิจารณาอนุญาตการต่ออายุและการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตประกอบกิจการท่าเรือเดินทะเล และการพิจารณาอนุญาตให้ผู้ประกอบการขนส่งทางทะเลซึ่งถือกรรมสิทธิ์เรือไทยเช่าและใช้เรืออื่นที่ไม่ใช่เรือไทยในการขนส่งทางทะเลครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 นะครับทั้งนี้นะครับพร้อมด้วยนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปลอดภัยณห้องประชุมชั้น 10 อาคาร 162 ปีกรมเจ้าท่าโดยมีนางน้ำทิพย์เอกนิพิษสิริผู้อำนวยการกองกำกับการพาณิชย์นาวีเป็นอนุกรรมการและเลขานุการนะครับ จากการประชุมนะครับที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาการขออนุญาตการประกอบกิจการท่าเรือเดินทะเลตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 58 จำนวน 1 รายซึ่งก็คือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนจังหวัดภูเก็ตนะครับ รวมถึงได้มีการพิจารณาการขอต่อใบอนุญาตให้ประกอบกิจการท่าเรือเดินทะเลตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 58 อีกจำนวน 10 รายเพื่อควบคุมและกำกับการดูแลกิจการท่าเรือเดินทะเลขนาดใหญ่ให้เป็นไปด้วยความเหมาะสมสอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาพาณิชย์นาวีของประเทศนะครับ ทั้งนี้นะครับรักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่าได้สั่งการให้พิจารณาเพิ่มเติมเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตครับโดยให้ผู้รับอนุญาตต้องมีการเอาประกันภัยความรับผิดที่เกี่ยวกับการประกอบกิจการท่าเรือโดยขณะประกอบการกรมธรรม์ประกันภัยจะต้องมีผลและสามารถนำมาใช้บังคับได้นะครับในกรณีที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ สำหรับข่าวต่อไปขอเชิญคุณสิการครับ
ข่าวต่อไปนะคะ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงษ์รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่า ได้ให้การต้อนรับทีมข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 อสมท ค่ะ โดยคู่หูกำพลรัชนี กัมพูภูริภูวดล และรัชนีสุทธิธรรม ในการลงพื้นที่ถ่ายทำรายการคู่ข่าวออนทัวร์ ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับการคมนาคมเดินทางและวิถีชีวิตการท่องเที่ยว โดยได้ถ่ายทำบริเวณตึกเจ้าสัวเสงและเรือนพญาวิสูตรสาครค่ะ ซึ่งอธิบดีกรมเจ้าท่านะคะ ได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมา และภารกิจของกรมเจ้าท่า พร้อมพาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบริเวณกรมเจ้าท่าที่สำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่ายังได้เปิดเผยถึงภารกิจกรมเจ้าท่า 4 ด้านตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ดร.อธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ดังนี้ค่ะ ด้านที่1นะคะจะเป็นเรื่องการกำกับดูแลความปลอดภัยในการเดินเรือในแม่น้ำลำคลองต่างๆรวมถึงการเดินเรือในทะเลเพื่อให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัยค่ะด้านที่2นะคะจะเป็นการขุดลอกพัฒนาและบำรุงรักษาร่องน้ำทางเรือเดินและการนำร่องเรือสินค้าต่างๆค่ะด้านที่3นะคะจะเป็นเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำอาทิเช่นการพัฒนาปรับปรุงท่าเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยาให้เกิดความสะดวกปลอดภัยและมีความสวยงามส่งเสริมการเดินทางและการท่องเที่ยวโดยสามารถเชื่อมต่อกับระบบรถไฟฟ้าที่ท่าเรือบางโพท่าเรือสาทรท่าเรือราชินีเพื่อต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ ส่วนด้านที่4นะคะก็จะเป็นการพัฒนาศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีกรมเจ้าท่าและสถาบันพาณิชยนาวีต่างๆให้ผลิตนักเดินเรือรองรับตลาดแรงงานสายการเดินเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทั้งนี้นะคะสามารถติดตามรับชมรายการดังกล่าวได้โดยมีกำหนดเวลาออกอากาศทางช่อง MCOT HD 30 นะคะหรือช่อง 9 อสมททุกวันพฤหัสบดีเวลา 22:30 น.ถึง 23 น.เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 มีนา 2566 เป็นต้นไปค่ะ
ครับสำหรับข่าวต่อไปนะครับ กรมเจ้าท่าส่วนภูมิภาคคุมเข้มความปลอดภัยทางน้ำ ย้ำนักท่องเที่ยวต้องสวมชูชีพก่อนโดยสารเรือทุกครั้งครับ ตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมนะครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายศักดิ์สยามชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ดร.อธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ ได้มอบหมายให้กรมเจ้าท่าตรวจตราคุมเข้มรวมไปถึงดูแลด้านความปลอดภัยทางน้ำทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับ โดยนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงษ์รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผยว่าให้กรมเจ้าท่าในส่วนภูมิภาคที่ 1-7 ตรวจตราความปลอดภัยทางน้ำ โดยเน้นย้ำประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับต้องสวมใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเรือทุกครั้ง โดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 และสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 4 ได้จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจตราเพื่อดูแลความปลอดภัยทางน้ำนะครับ โดยมีการดำเนินการดังนี้ครับ 1. เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน พร้อมดูแลความปลอดภัยบริเวณท่าเทียบเรือและแพโดยสารครับ 2. กำชับให้เจ้าของเรือผู้ควบคุมเรือตรวจสภาพอุปกรณ์ประจำเรือแพชูชีพพวงชูชีพและเสื้อชูชีพให้พร้อมใช้งานนะครับ และห้ามบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าจำนวนที่ได้รับอนุญาต รวมทั้งปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 3. ติดตามข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศ ข่าวพยากรณ์อากาศก่อนออกเดินเรือ พร้อมติดตามประกาศจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด หากพบเห็นเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยทางน้ำนะครับ โปรดโทรสายด่วนกรมเจ้าท่า 1199 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ สำหรับต่อไปนะครับจะเป็นการรายงานประกาศกรมเจ้าท่าที่ 59/2566 นะครับ เรื่องของการแจ้งข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับพายุ เพื่อให้เป็นไปตามอนุสัญญาความปลอดภัยแห่งชีวิตในทะเลหรือโซลาสนะครับ พร้อมทั้งสอดคล้องกับมาตรา 173 แห่งพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยพระพุทธศักราช 2456 และที่แก้ไขเพิ่มเติม อธิบดีกรมเจ้าท่าจึงออกประกาศให้นายเรือหรือผู้ควบคุมเรือของเรือที่ประสบเหตุปฏิบัติดังนี้นะครับ เมื่ออยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับพายุหมุนเขตร้อน หรือสงสัยว่าอาจเป็นพายุหมุนเขตร้อน นายเรือหรือผู้ควบคุมเรือควรเพิ่มความถี่ในการตรวจ และการส่งข้อมูลการตรวจสภาพอากาศให้กับทางอุตุนิยมวิทยา พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลสภาพอากาศให้กับสถานีชายฝั่งให้มากขึ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเจ้าหน้าที่เรือที่ปฏิบัติงานในช่วงที่เกิดเหตุดังกล่าวข้างต้นนะครับ โดยประกาศนี้ได้มีการลงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ครับ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลี่กับกันต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ